สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมดจะมาบอก favorite of the month เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเป็น primer นะคะ primer ตัวนี้เป็น primer ของ Golden Rose นะคะ Makeup Primer นะคะ Silky Smooth Matte Finish นะคะ ตรงหน้าแก้มวันนี้จะเป็นรูขุมขนที่ใหญ่มาก แล้วตัวนี้คือเข้าไปปิดร่องรูขุมขนได้เรียบเนียนมาก แล้วพอเราทารองพื้นทาแป้งทุกอย่างแบบว่า finish look มาออกมาคือสวยมาก เนื้อมันจะเป็นเนื้อสีขาว เดี๋ยวมดจะกดให้ดูเกลี่ยง่ายเหมือนครีมบำรุงไม่เหลือความมัน แล้วก็เนื้อไม่หนักเลยนะคะ ทาแล้วก็เหมือนเราทาครีมบำรุงปกติเนื้อค่อนข้างบางเบาไม่หนักมาก ต่อไปเป็นแป้ง ตัวนี้เป็น NYX No Filter นะคะ คือออกมาช่วงหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าตอนนั้นเราไปเคาน์เตอร์คือเนื้อมันแบบปัดไปแล้วมันจะเหมือนแม็กมาก แต่ว่าสีนี้สีเข้มไปหน่อยแต่มดก็รู้สึกโอเคกับมัน เพราะว่าไม่ได้ปัดตัวนี้เดี่ยวๆ เพราะปัดตัวนี้เดี่ยวๆมดยังรู้สึกว่ามันยังไม่เท่าแจยอนที่มดใช้อยู่ แต่ว่าบางทีแบบเราอยากได้ลุคที่แบบไม่ได้ matte มาก คือแจยอนเขาจะ matte มาก แล้วก็ลงแจยอนก่อน แล้วก็ปัดตัวนี้ใช้แปรงนะคะ ปัดตัวนี้ทับไปอีกทีแล้วผิวอย่างวันเนี้ยคือหน้าเราแบบไม่ได้ขาวมาก เป็นกลายเป็นแบบสีที่พอดีผิวไปเลยไง ก็เลยชอบ สีที่มดใช้เป็นสี Honey Beige นะคะ เบอร์ 08 เธอฉันใช้เบอร์เข้มมาก ลองไปหาดูที่เคาน์เตอร์กันได้นะคะ แป้งแล้วก็เป็น palette ของ Wet n Wild นะคะ ตัวนี้เป็น Wet n Wild นะคะ Contouring Palette คือตัวนี้เป็นเนื้อฝุ่นใช้แปรงนะคะ ที่ว่าชอบตัวนี้ก็คือเธอตลับใหญ่มาก ตลับแบบเท่าฝ่ามือฉันอะตลับใหญ่มากแล้วก็เนื้อเบาดี เนื้อไม่หนักมาก คือแบบปัดครั้งแรกไม่ใช่ว่าแบบบ้งเลย ปัดครั้งแรกแบบชิบหายแบบเข้มมาก ฉันจะทำยังไงดี คือไม่อย่างนั้นก็เลยชอบนะคะ ทั้ง contour แล้วก็มีทั้งไฮไลท์ เป็นเนื้อ matte ทั้งคู่นะคะ ตัวฝั่งไฮไลท์ก็ไม่ได้เป็นแบบว่า glitter หรือวิ้งอะไรเลยนะจ๊ะ ก็ธรรมชาติดีอะก็เลยชอบนะคะ แล้วก็ตลับใหญ่ไม่รู้ชาติใช้ชาติไหนจะหมดนะจ๊ะ ตัวต่อไปเป็น Eyeshadow Palette จาก Supermom นะคะ ตัวนี้แบบแม่มดได้มา 2 อันเคยไลฟ์ไปแล้ว แต่ว่าตัวที่แม่มดชอบอ่ะ มันติดไปกับนินนะเธอ นอกจากแปรงแล้วก็ลิปที่เขาดีแล้ว Eyeshadow เขายังดีอีก คือสีเป็น glitter ที่สวยมาก คือสีนางชัดมากเธอ แบบเนี่ยค่ะ ปัดครั้งเดียวคือชัดเลย แล้วก็สีค่อนข้างแบบวิบวับวิบวาวนะคะ ตอนนี้น่าจะมีเคาน์เตอร์แล้วอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เธอฉันไปเจอ blush ตัวนี้มาฉันชอบมาก ซึ่งเป็น blush สีม่วงลาเวนเดอร์ที่แบบปัดแล้วหน้าเด็กอะสีม่วงอะค่ะ หายากนะ ปกติจะเป็นแบบออกโทนชมพู ชมพูม่วงแต่ไม่ได้ม่วงลาเวนเดอร์อย่างนี้นะคะ ตัวนี้เป็น 4U2 Matte Blusher นะคะ 404 Sweet Lavender นะคะ นี่คือสีที่ว่าชอบ จริงๆมันมีแบบทั้งหมด 4 สี แล้วราคาดีมาก แล้วแพ็กเกจก็แบบวัยรุ่นน่ะเธอ ชิคอะฉันชอบ เห็นไหมคะ สวยมาก ชอบมาก เป็นม่วงที่แบบม่วงจริงจัง ม่วงที่หาที่ไหนไม่ได้แล้ว ต่อไป ตัวนี้เป็น LA Girl ค่ะ เป็น Pro Concealer ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่ใช้กับใต้ตาโดยเฉพาะนะคะ แม่มดชอบมาก มันเป็นสีส้มอิดเลยอะเธอ พอทาแล้วเนี่ย ตอนเกลี่ยแล้วก็คือไม่มีความที่จะเป็นสีเนื้อ ก็ยังเป็นสีส้มอยู่งั้นอะมันช่วยหักเห แสง เพราะฉะนั้นใต้ตาเราที่ดำคล้ำเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะ ลงตัวนี้ก่อนแล้วเราก็ต้องลงคอนซีลเลอร์ที่สีเนื้ออีกทีนะคะ ไม่งั้นมันก็จะบงสีส้มที่ชอบคือหัวเป็นอย่างเงี้ยพู่กันเลยอะจบเลยแม่มดได้มาจากร้าน pre-order ราคา 200 กว่าบาทเองเธอโอเคต่อไปเป็นวัสลีนมินิตอนนี้มีขายแล้วที่วัตสันนะไม่ต้อง pre-order กัน ตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันเป็นตัวย่อของตัววัสลีนปิโตรเลียมอันใหญ่ ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะ คนละเนื้อแล้วเนื้อตัวนี้คือเนื้อดีมาก เนื้อนุ่ม smooth ตอนกลางคืนโบกไว้เนี่ยนะตอนเช้าตื่นมาคือแบบ ปากนี่แบบเรียบเนียนเลยค่ะ แล้วใช้ก่อนแต่งหน้าทุกวันด้วยตอนนี้แม่มดมี 2 สูตร ตัวนี้เป็นกลิ่น original แล้วก็ตัวนี้เป็นกลิ่น rosy แต่ชอบตัวนี้มากกว่า ตัวนี้ไม่มีสีอะไรเลย แต่ตัวนี้ก็จะแบบมีความชมพูนิดนึงนะคะ เนี่ย เห็นปะตรงเนี้ย นิดเดียวจริงๆ แต่ว่าชอบกลิ่นมันมาก กลิ่นเขาหอมมากจริงๆ คือแบบยอมตัดเล็บ ปกติเป็นคนไว้เล็บยาวมาหน่อยๆ เพื่อความสวยงาม แต่นี่คือแบบเราใช้อันนี้ทุกวันเรายอมตัดเล็บเพื่อแบบจะจ้วงอันเนี้ยตอนทาคิดดูสิ ดีมากจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นลิปที่ใช้ง่ายมาก ทาง่ายด้วยฟังก์ชันของมัน แล้วก็ด้วยเนื้อมัน smooth มาก คือบางทีทาลิป matte มากก็เบื่อเธอปากฉันก็แบบ matte อยู่หน้าหนาทีเราก็เบื่อบ้างก็เลยหันมาใช้ลิปแบบนี้บ้าง ตัวนี้เป็นของ JCat นะคะ The Big Lip Pencil นะคะ เป็นเนื้อ crayon นะเธอ แต่ว่าตัว crayon ตัวนี้จะเป็นค่อนข้างครีมหน่อย และสีที่เลือกมาวันนี้ก็ เป็นสีที่ค่อนข้างสุภาพนะคะ ให้แบบเป็นทางเลือกให้กับทุกคนในการแต่งหน้าในช่วงนี้เนาะ โอเค ตัวนี้เป็นสีพีชนะคะ 208 เดี๋ยวว่าจะ swatch ให้ดู เนี่ย เนื้อมันจะไม่ได้ matte นะ เนื้อมันจะครีม ก็ต่อไปเป็นสีพลัมนะคะ มันบอกเป็นสีพลัมแต่มันเป็นสีชมพูแหละ ฉันก็งงว่ะ แต่ว่าอันนี้เนื้อดีมากสำหรับคนปากแห้งนะคะ อันนี้เป็นสีฟังเกนสเตนเหรอ อ่านว่าอะไรอะไม่แน่ใจ ตัวนี้เป็นนูดนะ ที่แบบ สุภาพมาก สีที่ 4 นะคะ เป็นสีคริสต์มาส แปลกเนาะ ตอนแรกพอบอกสีคริสต์มาสก็คิดถึงสีแดง แต่ว่าไม่แดงนะคะ เป็นชมพู คือเนี่ยมีขายที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต EVEANDBOY แล้วเนื้อคือเนื้อดีมาก เป็นเนื้อครีมที่สวยมากนะคะ ตัวนี้เป็น matte จาก Golden Rose เขาจะมีสีตรงที่ท้ายดูง่ายว่าแบบว่าเราอยากได้สีไหนโทน light ราคา 199 บาท สีโทนสุภาพทั้งนั้นเลยนะคะ ใช้ง่ายเหมือนกันกับตัวนี้แหละ เนื้อครีม แล้วก็พวกนี้แยกเป็นเนื้อ matte นะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบ matte จนถึงขั้นพวกลิปจิ้มจุ่มอะไรพวกนี้นะอ่ะสีแรกที่มดจะ swatch ให้ดูนะคะ เป็นเบอร์ 10 ไม่มีชื่อสีมดบอกเบอร์แล้วกันเนาะ พวกนี้จะมีความ matte กว่า ไปเบอร์ 12 นะคะ ชมพูเหมือนกันแต่ เบอร์ 12 นะคะ เบอร์ 15 อันนี้จะออกเป็นนูดหน่อยแหละ ค่อนข้างจะแบบนูดไปนิดนึงเนาะต้องแล้วก็สีสุดท้ายค่ะเป็นสี 18 สี 18 เป็นสีนี้ขอเช็ดมือก่อน โอเค ต่อไปเป็นดินสอเขียนคิ้ว อันนี้จากเมลินดานะคะ Slim Eyebrow นะคะ หัวมันเล็กมากอะเนี่ย อารมณ์เดียวกับ Cosluxe อะฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นแบบตัวเกลี่ยค่ะ ตัวนี้หาซื้อง่ายแน่นอน น่าจะมีตามร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปนะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้ตัวนี้คืออายไลเนอร์จาก Her Cosmetic ค่ะ คือมดอะรักแบรนด์นี้มาก เพราะว่าเขาแบบมีความเป็นไทยมาก ราคาน่าจะ 159 ราคาดีนะคะ ชอบทั้งคิ้ว ทั้งอายไลเนอร์แล้วก็ทั้งมาสคาร่าคิ้วเลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้ามีอะไรก็รอติดตามกันแล้วกันนะคะ ฝาก subscribe YouTube ตรงนี้ด้วยนะคะ ติดตามทางช่องทางนี้ส่วนมากก็เวลาเราอัพคลิปอะไรใหม่เพื่อนๆก็จะได้รู้ก่อนใครเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ